สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Berb Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราสามคนพ่อแม่ลูกนะครับ เตรียมตัวที่จะเดินทางนะครับผมไป ชุมชนคลองบางหลวงนะฮะ นี่ไอแสบมาแล้วมาเล่นกล้องอีกแล้ว นะประจำเลยนะฮะ ก็เราสามคนนะพ่อแม่ลูกนะกำลังเตรียมตัวเดินทางกันไปนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่า ภายในชุมชนคลองบางหลวงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ว่าแล้วเดินทางกันไปเลยดีกว่านะครับผม เอาละตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันมาแล้วนะครับ คือตอนนี้ผมวิ่งอยู่ในเส้นตรงเขต ภาษีเจริญนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปตัดออกตรง เพชรเกษมนี่แหละนะครับไปยูเทิร์นแล้วก็เดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายตรงแยก ที่จะวิ่งเส้นจรัญสนิทวงศ์นะ เนี่ยตรงนี้ก็ถ้าทางด้านขวามือจะเป็นเดอะมอลล์ท่าพระนะ ตรงเส้นนู้นข้ามสะพานมา แต่นี่เราเลี้ยวซ้ายมานะ ก็ใกล้ๆนะ ถ้าใครแบบอยู่ตรงเดอะมอลล์ท่าพระแล้วขึ้นอุโมงค์มาก็ชิดซ้ายได้เลยนะครับ นะฮะซอยจรัญสนิทวงศ์3นะฮะข้างหน้ามีอินทนิลเนี่ย แล้วก็ไม่ยากนะ วิ่งตรงเข้าไปด้านในเลยนะ ตรงยาวๆเลยนะครับผมก็เข้าไปข้างในมันจะเหมือนแบบว่าทางตันนิดนึงอ่ะจะมีที่จอดมอไซค์อยู่นะ แต่ถ้าแบบใครเอารถยนต์มาต้องไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งวัดนะ จะมีที่จอดรถยนต์แต่ตรงนี้คือเราเน้นแบบเอามาง่ายๆมอไซค์มาจอดปุ๊บแล้วเราก็ เดินมันก็ง่ายกว่าอะไรเงี้ยครับ ก็นี่เราเดินเข้ามาในซอยนะครับ ใครที่ไม่เคยเดินดูแผนที่ตรงซ้ายมือได้นะ นี่เราจะมาร้านป้าเล็กนะครับผม นี่ผมก็อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะฮะ นี่บรรยากาศนะ มีนั่งเรือด้วยนะ ติดต่อได้มีท่าเรืออยู่นี่ก็ร้านป้าเล็กนะครับผมเขาก็ขายแบบก๋วยจั๊บข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวสังขยาปลาแห้งอะไรอย่างเงี้ย มีสาคูผัดไทยอะไรพวกเนี้ยครับผมอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนะก็เลย แวะเติมของหวานก่อน เดี๋ยวพอกินอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะ
ลองกินไอ้ถั่ว
ข้ามฝั่งนะไปเดินเล่นฝั่งนู้นนะผมก็มีของกินค่อนข้างเยอะนะนี่ ที่นี่บรรยากาศมันจะคล้ายๆเหมือนเราไปเดินที่ตลาด อัมพวาอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นแบบ เก่าๆหน่อยดูคลาสสิกคลาสสิกชุมชนริมน้ำอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะฮะกับบรรยากาศนะเดี๋ยวผมจะพาเดินทั้ง ด้านขวาด้านซ้ายด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินไปก่อนแล้วกันนะ อย่าง เมียกับลูกยังกินข้าวไม่เสร็จนะ ก็เดี๋ยวผมพาไปเดินฝั่งขวาก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ลุงครับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยครับตายไปแล้วเกือบ นิดยังประคองไว้ได้ แม่รอดไปอย่างหวุดหวิดนะ ก็จะเป็นแบบเนี้ยครับร้านค้ามากมายครับน้ำปงน้ำปั่นตรงนี้ชาวต่างชาติ ในวันหยุดนะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคนไทยก็มีเยอะเหมือนกันต่างชาติก็ พอๆกันเลยนะถือว่าต่างชาติเยอะอยู่นะ ก็เนี่ยขายเป็นชุมชน ริมคลองนะครับผม นะฮะเสื้อผ้ามีทุกอย่างอ่ะคล้ายๆผมก็พูดง่ายๆคือเหมือนอัมพวาอ่ะตรงนี้จะเป็นจุด ที่จะให้นักท่องเที่ยวขึ้นเรือนะเช่าเรือนะก็เนี่ยติดต่อกับผู้พี่ๆตรงนี้ได้นะครับก็เป็นเหมือนแบบ เป็นทริปล่องเรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นทางฝั่งซ้ายที่ลงสะพานมานะ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว นะ ร้านขายของชำอะไรพวกนี้แล้วก็มีของฝากอะไรพวกนี้มีพวกอาหารปลาให้อาหารปลาได้ตลอดเส้นทางเลย นะครับผม เนี่ยทางเดินเป็นแบบ ไม้คลาสสิกนะนี่ก็มีร้านแบบว่าโปสเตอร์ทำศิลปะอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะผ่านในตรงของ บ้านศิลปินด้วยนะฮะโอ้โหวันนี้เรามาเสาร์คนเยอะแน่นเลยนะ วัยรุ่นก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ แหมเดินมาถ่ายคนเดียวนี่ก็เพลิดเพลินนะฮะมีสาวๆ แหมให้เดินดูด้วยนะครับผมนี่ผ่านบ้านศิลปินแล้วนะนี่ มี ของชำร่วยหรือเป็นงานหัตถกรรมเจอแล้วนี่ครับ ยิ้มหวานซะด้วย นะแล้วก็เดินไปก่อนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น บ้านที่ทำพวกหัตถกรรมหัตถศิลป์อะไรพวกนี้เราก็ มาตกแต่งนะครับซื้อทำกำไลข้อมือ สร้อยคออะไรเงี้ยโอ้โหวัยรุ่นเยอะมากนะผมบอกเลยว่าที่นี่วัยรุ่นค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะ ต่างชาติก็ไม่เบานะ เราเดินมาเรื่อยนะผมก็ เนี่ยฮะ บรรยากาศริมทางเดินคนก็ค่อนข้างขวักไขว่กันเลยทีเดียวนะอันนี้ผมเก็บบรรยากาศมาให้นะ หลังจากตรงนี้ไปก็เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะ โอ้คนเยอะมากแล้วก็ยังมีร้านอาหารอีกเยอะเลยนะครับ ใครที่ชอบนะวันหยุดเนี่ยใกล้ๆในเมืองเนี่ยมาเดิน ตรงนี้กันได้นะแหมคนถ่ายรูปก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ บรรยากาศริมคลองของเรานะฮะ นี่เดินมาแล้วเป็นไงฮะ ผมร้านนี้นี่ผมก็แวะเข้าไปกินนะใคร มาก็ผมแนะนำตรงนี้ร้านนี้ก็ถือว่าอร่อยเหมือนกันนะข้างในก็ มีแบบ อาหารตามสั่งขนมปังปิ้งกาแฟอะไรพวกนี้นะฮะ ตรงนี้เขาจะมีมาแบบวาดรูปกันตรงนี้ฮะ วาดภาพผืนผ้าใบ วาดภาพแบบ โปสเตอร์อะไรพวกนี้ฮะ เด็กๆก็พามานั่งวาดนั่งอะไรตรงนี้ได้นะฮะ จากตรงนี้ไปก็จะเป็นนะฮะเกือบสุดทางเดินแล้วก็จะเป็นเหมือนตลาดเล็กๆย่อมๆนะฮะ มีอาหารไทยขายอาหารตามสั่งขายนะฮะ คนนั่งกินกันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ตรงนี้เดิน จุดต่อไปก็จะ ใกล้สุดเส้นทางแล้วแหละนะ ที่นี่เขาก็แบบมีของกินค่อนข้างเยอะแหละ นะผมก็เดินแค่นี้แหละนะ เดินแล้วเราก็เดินหาของกินนู่นนี่นั่นอะไรไปอย่างนี้ไปนะอันนี้ก็ตรงไปนิดนึงอันนี้ก็สุดทางเดินแล้ว เดี๋ยวผมเดินไปรับสองคนแม่ลูกก่อนนะฮะ ตรงนี้เราก็มาให้อาหารปลากันนะ ไม่เป็นไรบรรยากาศได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวใช่ไหมเอาเดินแม่เดินผ่านไป เราใครมีครอบครัวก็พามาเดินเล่นที่นี่ได้นะครับผมกับที่นี่เลยฮะ ชุมชนคลองบางหลวงนะฮะ เอาอาหารมีมากมายไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะกับทริปนี้นะครับผม Berb Channel ครับผม
มันแล้วแต่คุณใจอ่ะ